สวัสดีครับ วันนี้น้ำยาขนมจีนนะครับเป็นน้ำยาครับวันนั้นลุงตู่ก็ไปซื้อมาเป็นน้ำยาป่าครับ แต่วันนี้เป็นน้ำยานะครับน้ำยากะทิ น้ำยากะทิครับ ก็ที่เก่าเวลาเดิมนะครับตลาดนัดเจริญสุข น้องผู้ชายก็ขายนะครับผมเนาะ ชุดละสี่สิบบาท ก็เลิกงานก็ไปตลาดครับ เลิกงานก็แวะไปตลาด วันนั้นก็กิน แล้วครั้งหนึ่งนะครับผมเป็นน้ำยาป่าครับ วันนี้ลองกินน้ำยากะทิดู อร่อยครับ น้ำยากะทิลูกชิ้นตีนไก่ ตลาดนัดเจริญสุขครับผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืม ไปอุดหนุนน้องๆด้วยนะครับผมเนาะ อุดหนุนน้องเขาด้วยครับ ลุงตู่ก็ เลิกงานปุ๊บไปเลย ได้น้ำยากะทิมาวันนี้ อืม อร่อยเหมือนเดิมครับ แต่วันนั้นจะกินน้ำยาป่า นี่ก็จะเป็นน้ำยากะทิ ผักของเรานี่ก็ฟรีเหมือนเดิมนะครับผักฟรีครับผม อืม ตีนไก่ลูกชิ้น ก็เลิกงานก็แวะไปซื้อ เห็นน้องเขาอยู่กับแฟนเขาก็เลยอุดหนุนครับผมเนาะ ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันบ้างนะครับ ตลาดนัดเจริญสุขเทศบาลนาป่า อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี